ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง จงมุ่งเน้นในฝ่ายวิญญาณ จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 2 ในพระธรรมลูกาบทที่ 22 พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเยซูทรงประกาศการสิ้นพระชนม์ที่ใกล้จะเกิดขึ้นอย่างไร ในขณะที่พระองค์ทำมหาสนิทกับเหล่าสาวกของพระองค์ พระองค์ใช้โอกาสนั้นเพื่อเปิดเผยว่าคนหนึ่งในพวกเขาวงเล็บยูดาส อิสคาริโอต จะทรยศพระองค์ หลังจากนั้นไม่นาน ยูดาสก็เข้าไปหาพวกปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ และตกลงที่จะพาพวกเขาไปหาพระเยซูเพื่อแลกกับเงิน เมื่อพวกเขาไปถึงพระเยซู พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า เวลาที่เราอยู่กับพวกท่านในบริเวณพระวิหารทุกวัน ท่านไม่ยอมยื่นมือออกมาจับเรา อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเวลาของพวกท่าน และเป็นอำนาจของความมืด ลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 53 เหตุใดพระเยซูจึงตรัสว่า นี่เป็นเวลาของพวกท่าน และเป็นอำนาจของความมืด ทั้งที่คำพระวจนะระบุไว้อย่างชัดเจนว่า พระองค์จะถูกจับกุม พระองค์ดึงความสนใจของเราไปที่เรื่องฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ว่าฤทธิอำนาจแห่งความมืดอยู่เบื้องหลังการจับกุมพระองค์ สิ่งนี้ให้ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบแก่เราในการตื่นตัวฝ่ายวิญญาณ คุณตระหนักแค่ไหนว่าใครกำลังควบคุมความคิดและการกระทำของคุณอยู่ เมื่อคุณทำการตัดสินใจ ใครอยู่เบื้องหลัง จงมุ่งเน้นที่ฝ่ายวิญญาณเสมอ ไม่ใช่สิ่งที่คุณรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทางกายของคุณ จงตรวจสอบให้แน่ใจว่าการกระทำ ความคิด และความปรารถนาของคุณ ได้รับแรงดลใจจากพระเจ้าเสมอ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและนำทางคุณในทุกสิ่ง จงเอาใจใส่ที่พระองค์ โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 2 กล่าวว่า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก จงใส่ใจในพระคำนิรันดร์ของพระเจ้า และให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูของคุณ พระคัมภีร์บอกว่า เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ก็สนใจในสิ่งที่เป็นของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณ ก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข โรมบทที่ 8 ข้อที่ 5 ถึง 6 ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณของพระองค์ ข้าพระองค์ใช้ความคิด อย่างมีสติ เพื่อจดจ่ออยู่กับความเป็นจริงฝ่ายวิญญาณของพระคำ ในสิ่งที่ซื่อสัตย์ ยุติธรรม บริสุทธิ์ น่ารัก ควรแก่การสรรเสริญ มีคุณธรรม และน่ายกย่อง ข้าพระองค์คิดในฝ่ายวิญญาณ ยอมให้ความคิดถูกนำทางโดยพระคำเท่านั้น เพื่อการสรรเสริญ และพระสิริแก่พระนามของพระองค์ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์